สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ครับผมอยู่กับผมช่องร็อกกี้ อินดี้สายจ๊วดนะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมการ ตัดใบข้าวครับ หลังจากที่หว่านปุ๋ยไปแล้วครับ เมื่อ3-4 วันที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็จะตัดใบครับ วันนี้ไม่ได้ไปวิ่งรถครับ ไม่ได้ไปทำงานครับ2 วันแล้วครับ นี่ฮะอินดี้ก็จอดอยู่นี่ เมื่อกี้ว่าจะไปออกมาแล้วครับ โทรถามป๋าแกบอกว่าวันนี้เอารถแมคโครไป clearing ป่าก่อน พื้นที่ถมมันไม่มีแล้วครับ ก็เลยต้อง clearing ป่าออกนะครับ เมื่อวานพาพ่อกับแม่นะพ่อตากับแม่ยายไปโรงพยาบาลครับ ไปหาหมอนะ ไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด 2019 นะครับ อันนี้ก็ มาดู ทีมงานตัดใบข้าวครับ พากัน ตัดใบข้าวหลังจากที่ผมหว่านปุ๋ยครับ ผมหว่านเองครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ๆน้องๆได้ชมกัน เนื่องจากว่าวันนั้นว่างหลังจาก ทำบุญเสร็จครับ ก็เลย จัดการหว่านปุ๋ยซะเลยนะครับ ตอนนี้ก็ตัดใบครับผม ตัดใบเพื่อจะให้ ใบมัน พ้นขึ้นมาจากหญ้าทีนี้หญ้า ก็คือปราบหญ้าไปในตัวด้วยครับ การตัดใบนะครับ นี่นะครับ ตัดใบข้าวนี่ก็แล้วแต่คนตัดแล้วแต่พื้นที่นะครับ บางพื้นที่ก็ตัด ต่ำบางพื้นที่ก็ตัดสูงนะครับ แต่ว่าที่บ้านผมก็จะตัดเลยสะดือเขาเรียกว่าสะดือข้าวนะ ตัดเลยสะดือลงมานิดนึงครับ ก็คือ ใต้ใบลงมานิดนึง มันก็จะ แทงใบใหม่ขึ้นไปนะครับ ข้าวก็จะ ขึ้นสวยกว่าเดิมนะ เพราะว่านี่ใบมันเยอะ ตอนนี้ก็ไล่ตัดครับ หลังจากตัดใบข้าวเสร็จทีนี้ก็ รอให้ใบมันแทงขึ้นมาสูง จนเป็นใบอ่อนนะครับ แล้วก็จะหว่านปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง นะครับ ก็จะหว่านปุ๋ยหมาก เขาเรียกปุ๋ยหมากนะครับ ก็คือปุ๋ยเอาเมล็ดเอาผลผลิตนี่แหละ นะ ตอนนี้ก็ตัดไปฝั่งนู้นก็ตัด ถึงนู่นนะครับ นา ผืนนี้นะครับทำเป็นแปลงเดียว ไม่มีคันนากั้นเห็นไหมครับ ไม่มีคันนากั้นก็เนื้อที่ประมาณ11 ไร่มั้งครับ11 ไร่เนื้อที่11 ไร่ แต่ว่า เขาขุดสระนะ เจ้าของเขาขุดสระ ตรงนู้นครับ ขุดสระก็ไร่หนึ่งแล้วนะครับ ขุดสระก็ไร่หนึ่งแล้วนะ ก็ เขาเอามาจำนองนะครับจำนองไว้ที่ 150,000 บาท นะครับ ผมก็ทำมา2 ปีแล้วครับ ถ้าเกิดว่าน้าแกไม่มีเงินมาไถ่ถอนนะครับก็จะทำไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็มีโอกาสได้ถ่าย คลิปนะครับให้พี่ๆน้องๆได้ชมกัน นะครับ กับบรรยากาศ บ้านนอกบ้านนาครับ ของชาวจังหวัดอุบลราชธานีครับผม ตอนนี้ก็หลายพื้นที่ก็ได้ตัดใบข้าวแล้วนะ อย่างที่บ้านผมนี่ก็ ผมนี่น่าจะเป็นเจ้าแรกเลยนะครับที่ตัดใบตอนนี้ ผมน่าจะเป็นเจ้าแรกเลย เพราะว่าคนอื่นเขาก็ยังไม่มีใครตัดนะครับ เพราะว่ามันมีน้ำครับของผมมันมีน้ำ มันมีน้ำ วันนี้ก็ครึ้มมาอีกแล้วครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยทีนี้ สงสัยผมก็ต้องเอารถเข้าไปจอดเก็บในบ้านเหมือนเดิมครับอินดี้เรานี่ จอดอยู่นี่นะครับ นะ เราจะพาพี่ๆน้องๆท่านผู้ชมนะครับเดินชมการ ตัดใบข้าวของทีมงาน ก็จะพาเดินดูนา ดูแปลงนาด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนา ลุงตำรวจแกครับ เจ้าของเขาอยู่ในตัวเมืองเดชอุดมนะ แต่ว่านี่เขาปล่อยให้คนเช่าให้คนทำครับ นี่ข้าว มันโดนหนอนกินครับตรงกลาง มันก็เลยขึ้นไม่สวย มันก็เลยเป็นแหว่งๆนะครับเขาต้อง เอาหาก้าต้นกล้ามาปักชำเพิ่มเติมนะครับ เพื่อไม่ต้องปล่อยให้พื้นที่มันโล่งมันว่างนะก็จะได้ผลผลิต เพิ่มขึ้นมาอีก เดี๋ยวพาเดินดู นะครับส่วนฝั่งติดกันนี้ก็จะเป็นของนาดอนหรือของ เอกปทุมราชนั่นแหละครับ ของ พระเอกของน้องครับ เพราะว่าแฟนพระเอกนี่ เป็น น้องแฟนผมแบบเป็นเครือญาตินะ ส่วนพระเอกกับผมนี่ก็เป็นเขยทั้งคู่นะครับ เขยทั้งคู่ อันนี้จะเป็นแปลงข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวหมดเลยตรงนี้จะ อยู่ประมาณ6 ไร่นะ5-6 ไร่ เพราะว่าแปลงข้าวทั้งหมดที่ทำเป็นที่หว่านข้าว ที่เป็นข้าวจริงๆมันทั้งหมด7 ไร่ครับแต่นาตรงนี้มันเยอะกว่านั้นก็ทำเป็นฟาร์มหมูฟาร์มวัวครับ ตรงนี้ฟาร์มหมูกับฟาร์มวัวก็อยู่ตรงนี้นะ นาแก ออกมาอยู่ที่นา นาก็ไม่ไกลครับห่างจากบ้านแค่ประมาณ 300-400 เมตรเอง นะครับ นี่ก็ปลูกข้าวเหนียวหมดเลยครับข้าวเหนียว ข้าว ในแปลงนี้จะสวยมาก เวลาได้ผลผลิตจะได้เยอะมากเลย เป็นแปลงนาแปลงเดียวที่ได้ข้าวเหนียวผลผลิตเยอะที่สุดเลยแปลงนี้ นะครับ เนื่องจากว่านาแกนาขำแกเป็นคนขยัน แกดูแลแทบโอ้หญ้าเยอะแทบจะไม่ให้ขึ้นเลยครับเห็นไหม แทบไม่มีหญ้าเลย ข้าวสวยครับ แปลงนี้ทุกปี นะผมเกี่ยวที่ไรนี่ อย่างน้อยๆก็ ขั้นต่ำก็ต้องมี 70-80 กระสอบนะครับ อย่างปีก่อนนู้นได้130 กว่า 130 กว่ากระสอบนะครับนาแปลงนี้แปลงเดียว นี่ เป็นพื้นเดียวครับ อันนี้ก็ น่าจะเป็นเถ้าแก่รถเกี่ยวครับมีตัวลากรถเกี่ยวด้วย ไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าบ้านไหนครับ ไม่เคยเห็นรถคันนี้ครับ นี่ครับตอนนี้ก็ตัด มีปลาด้วยนะปลาเยอะด้วยตรงนี้ ตัดเร็วมากเลย เพราะว่ามัน2 คนเนาะ3 คนนะครับ3 คนก็เร็วน่าดูเลย ไปฟุบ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 เลยครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับท้องทุ่งนา บ้านนอกคอกหน้าครับผม นะครับ ก็ถ่ายให้ พี่ๆน้องๆท่านผู้ชมนะครับ ได้รับชมกับบรรยากาศธรรมชาตินะครับ ไม่มีอะไรดีไปกว่าธรรมชาติที่เรา ตามหาอีกแล้วนะเพราะว่าธรรมชาตินี่เป็น สิ่งที่บำบัดจิตใจของคนเราได้ดี อีกสิ่งหนึ่งนะ เพราะว่าเราเครียดเราเหนื่อยๆล้าๆนี่เราได้อยู่กับธรรมชาติได้อยู่กับ พื้นนาพื้นทุ่งสีเขียวอย่างเงี้ยเห็นอะไรก็ตามที่เป็นสีเขียวขจีนะมันรู้สึก สบายใจรู้สึก มีพลังขึ้นมานะครับเพราะว่าเราก็เปรียบเสมือนต้นข้าวนี่แหละเนาะ ถ้าเป็น ช่วงที่เขา ต้องเจริญเติบโตเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้ปุ๋ยไม่ได้น้ำเนี่ยเขาก็จะ ยืนต้นอยู่อย่างนั้นครับแต่ถ้าเขาได้ปุ๋ยได้น้ำเขาก็จะเจริญเติบโตแบบงดงาม ธรรมชาติเป็น สิ่งที่บำบัดความเครียดให้คนได้ นะครับ ไปไกลแล้วครับนู่น แหละ นี่ครับ ตอนนี้นกเอี้ยงก็ลงมาเต็มเลย เริ่มแล้วครับนกเอี้ยงมาแล้ว ท้องทุ่งและผืนนาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆที่เข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง แล้วก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ช่องร็อกกี้ อินดี้สายจ๊วดนำเสนอให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ